ไปเก็บลอบปูกันค่ะ ทุกคนค่ะเจอทุนแล้วค่ะ เห็นหรือเปล่า
ต้องเอียงตัวไปฝั่งนี้นะเพราะพี่จะเยี่ยวตัว
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว อันแรกค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดึง ว้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่มีปูม้าทุกคนเห็นไหมว้าว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เฟลนะเว้ย
มีปูม้ามีปูม้ารอบอันที่สองอีปลาไหลเธอฉันกลัว
ปลาไหลหรืองูวะ
อิวปลาไหลอิวเธอได้ปูโอ้ยได้ปูม้าด้วยได้ปูม้าด้วย
มันกินได้ไหมอะ
เฮ้ยทำไมอุดมสมบูรณ์นี่ปลาไหลค่ะทุกคนค่ะ
เออปลาไหล
โอ้ my god oh my god พี่หนึ่งกลัวนะหนึ่งกลัวนะพี่หนึ่งกลัวอย่านะหนึ่งกลัว
เอาเดิน โอเคงั้นเดี๋ยว เฮ้ยได้2ตัวแล้วเอามา
เย่ได้ปูม้าสองตัวแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะปูแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนมีไข่อะเราจะปล่อยนะคะตัวนี้ค่ะใหญ่เท่าฝ่ามือผู้หญิงเล็กๆเลยค่ะ
มีขายปล่อยจะได้มี ตัวใหญ่ตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ <laughs> ไปออกลูกออกหลานมาเยอะๆนะ
เอาล่ะหนึ่งจะปล่อยแล้วนะทุกคนค่ะ3 2 1ฟูบายบุยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ทุกคนค่ะถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะพร้อมน้องหมาของเรานะคะ โอเคภารกิจเรายังไม่จบนะคะตอนนี้เราก็จะต้องไปเก็บลอบปูกันค่ะทีนี้เราก็ต้องมาลองลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ปูหรือเปล่าสำหรับ1 Eat Out the Mission ค่ะ ปูมาถ้าเกิดไม่ได้ปูนี่คือภารกิจแบบเฟลนิดนึงนะ
ชีวิตเราคงไม่ เลวร้ายถึงขนาด
โหดร้ายขนาดนั้นใช่ไหม
มันต้องมีอะไรดีๆบ้างสิ
มันต้องมีอะไรดีบ้างค่ะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอรถมารับนะคะอันนี้มอไซค์1คันค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรียกรถมารับข้าวของค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อ กลับบ้านกันแล้วค่ะ นู่นภูเขาลูกนู้นที่พวกเราไปแคมปิ้งกันมาค่ะ กลับกันเจ้าหมา Let's go นั่งนั่งลูกชายนั่งลง มาเร็ว ไปเก็บลอบปูกันค่ะ ทุกคนค่ะเจอทุนแล้วค่ะเห็นหรือเปล่า
ต้องเอียงตัวไปฝั่งนี้นะเพราะพี่จะเยี่ยวตัว
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะรอบแรกของเรา โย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  นี่ค่ะรอบอันแรก ไอเชือกนี้ยาวกี่เมตรนะ
แป๊บเอาไอ้นี่ออกก่อน
นี่ค่ะเราออกมาจากเนี่ยค่ะหาดตะแหวนนิดเดียวเองค่ะเรามาเก็บลอบปูกันค่ะ เจอทุ่นแรกแล้วนะคะเดี๋ยวมาลองลุ้นกันค่ะเรามีอะไรนะทั้งหมด5ทุ่นเนาะทุ่นละ2รอบเนาะทั้งหมด10รอบเนาะ เขาเรียก10อันแหละเนาะโอเค มา ลองลุ้นกันค่ะ ภารกิจฉันจะเฟลหรือเปล่าวะต้อง เธอ ภารกิจฉันจะเฟลไหม
เฮ้ย แค่ว่ามันไม่โดนเรือปั่นไปอันนี้ก็ดีใจแล้ว ก็มาลุ้นกัน
อันนี้เชือกที่เธอพันนี้กี่เมตรแล้วนะจำไม่ได้เมื่อคืนที่บอก
24 เมตร
20 กว่าเมตรเลยเหรออ๋อไหน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อันแรกค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดึง ว้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มีปูม้าทุกคนเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยไม่เฟลนะเว้ย
มีปูม้ามีปูม้าพี่แล้วตัวเล็กๆเราต้องปล่อยไหมคะดีไหม
แต่จะบอก อันนี้กินได้อันนี้กินได้
หรอกินได้หรอทุกคนฉันได้ปูม้าดีใจจังเลยค่ะภารกิจฉันไม่เฟลเลยเย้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 
อันแรกก็ได้
มีอีกอันนึงค่ะมีอีกอันนึงค่ะ
จะบอกว่ารอ บอันนี้พังว่ะ
หรอ อุ้ยได้ปูแล้วดีใจอะตอนดีใจ ภารกิจฉันไม่เฟลแล้วเย้
เดี๋ยวค่อยไปกดบนฝั่งนะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยไปปลดบนฝั่งค่ะทุกคนค่ะ นั่นน่ะอีกอันนึงอีกอันนึงกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ อีกอันนึงกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวปลดอันนี้ออกก่อน
ตื่นเต้นน่ะเธอทำไมเธอเก่งอย่างนี้
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วให้เหยื่ออยู่นานที่สุดจะมีโอกาสได้มาก
ค่ะ จ้าเก่งจ้า
มัน
ทุกคน สุดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ มันก็ adventure ดีนะฉันว่านะฉันชอบ
ไม่เฟลแล้ว
ภารกิจหนึ่งอิทเอาหาปูม้า แล้วก็แคมปิ้งที่เกาะล้านไม่ fail แล้วค่ะทุกคนค่ะพี่ค่ะ
ผมแล้วที่เรายอมฝ่าคลื่นมาวางรอบ
ปู วันนี้เราสามารถกินเป็นมื้อเที่ยงได้ปะ เย้
บอกเลยนะ
เนี่ยนั่นน่ะหนึ่งว่าหนึ่งเห็นนะว่ามีปูนะนั่นน่ะฉันจากสายตาทุกคนค่ะหนึ่งทุ่นมันจะมี2รอบนะคะอีกรอบแรกเราขึ้นแล้วค่ะแล้วเหลืออีกอันหนึ่งค่ะแล้วฉันเห็นสีขาวๆอยู่นะน่าจะได้ปูว่ะ อุ้ยนี่แค่อันแรกนะคะทุกคนค่ะ มา ลุยกันต่อค่ะ อุ้ยแต่ไข่นอกอ่ะพี่เราปล่อยไหมไข่นอกเรา
เฮ้ยตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย
ทุกพี่ขาหนึ่งขออนุญาตถ่ายรูปยายโป้ขา
นี่แล้วถ่ายไว้ ได้
ขอบคุณจ้า
มันอาจจะจับยากนิดนึงเพราะว่า
ไข่นอกเราต้องไอ้นี่ค่ะทุกคนค่ะ ไข่นอกเราต้องอะไรนะพี่
ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
เราจะได้มีปูกิน
เราจะได้มีปูมากินแบบว่านี่วู้ไข่นอกตัวเบลอเลยเราถ่ายให้ทุกคนดูค่ะเป็นหลักฐานว่าดิฉันนะคะหาได้จริงๆนะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยค่ะเกาะล้านหาดตะแหวนนะคะที่แบบนักท่องเที่ยวแบบพลุกพล่านสุดๆอะค่ะยังมีแบบว่าปูแบบว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เดี๋ยวนึงขอ
ไปออกมาไข่เยอะๆนะ <laughs>
นึงขอจับได้เปล่าอ่ะ
ได้ชีได้ชี
อัพเชิญถ่ายรูปให้หน่อย นั่นทำยังไงอ่ะ
จับตรงกล้ามไว้จ้ะ
หนึ่งขอด้านนี้ได้ไหมอ่ะด้านนี้
ได้ไหม ด้านนี้อ่ะ โอเคโอเค
ถ่ายเป็นปกคลิปหน่อย
<laughs>
ว้าวเดี๋ยวนึงนะ
ไม่เสียแรงไม่เสียแรง
ทุกคนค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะปูแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนมีไข่อ่ะเราจะปล่อยนะคะตัวนี้ค่ะใหญ่เท่าฝ่ามือผู้หญิงเล็กๆเลยค่ะ
มีไข่ปล่อยปล่อยปล่อยจะได้มี ตัวใหญ่ตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ <laughs> ไปออกลูกออกหลานมาเยอะๆนะ
เอาล่ะหนึ่งจะปล่อยแล้วนะทุกคนค่ะ3 2 1ฟูบายบุยไปแล้วไปแล้วขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
นี่ค่ะทุนอันที่2เจอแล้วค่ะ ว้าวระวังระวัง ทุกคนค่ะ รู้สึกเจ๋ง <laughs> ไม่รู้สึกว่าแบบ
<laughs>
มันก็โอเคนะเว้ยแบบว่าเราทำภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยถือว่าเป็นสถิติที่ดีสองอันได้สองตัว
ค่ะ
คือได้ทุกอันเลย
แต่ว่าตัวเมียเมื่อสักครู่ ทุกคนค่ะตัวเมียเมื่อสักครู่ไข่นอกอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะปล่อยนะทุกคนค่ะให้มันออกลูกออกหลานค่ะ
ควรจะปอก
ชาวประมงจะได้แบบว่าเนาะคนเกาะล้านที่นี่จะได้แบบว่ามี ปูม้าได้กินเยอะๆ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะที่นี่ มีทั้งชายหาดสวยๆนะคะมีร้านอาหารมีกิจกรรม activity ทางน้ำเยอะแยะค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเอาลอบปูค่ะสั่งมาจากแค่แบบ Shopee Lazada เนาะอันละกี่บาทวะ อันละกี่บาท
อันละ40 กว่าบาทแต่ใช้ได้หลายรอบอยู่
จริงเหรออันละ40กว่าบาท
ต้องขยันล้างน้ำจืดนะใช้ได้
40-50 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เซตอุปกรณ์นู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่เหยื่อนะคะเหมือนที่เรา insert ให้ดูตอนหัวค่ำอ่ะเนาะของเมื่อวานเนาะเช้าวันนี้ค่ะมาเก็บลอบปูค่ะอุ้ยฉันจะได้ปูกินสดๆหรอต่อให้มันเหนื่อยอ่ะมันก็ภูมิใจนะเว้ยฉันบอกไว้ก่อน
เมื่อกี้
<laughs> เจ๋งได้ยังได้ยัง
หนักอยู่แล้วนะ
หนักๆเหรอหนักๆก้อนหินหรือเปล่า <laughs> ยังไม่เห็นเลยทุกคน
น่าจะใช่
นี่อันที่2ค่ะ เจ๋งยังไม่เห็นเลยเธอ ใกล้ให้ถึงแล้วยัง
24 เมตรก็ถือว่ายาวอยู่นะ
เห็นแล้วนะ ไม่รู้อ่ะ
อ้าวหิน
หินเหรอ อันนี้อันที่สองค่ะ ดึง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  รอบที่สองค่ะ ไม่ได้เจอปูค่ะ เจอไอเนี้ยค่ะ ทุกคนกล้องโกโปรมันเห็นปะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันคือปูเสฉวนตัวเบ้อเร่อเลย เราปล่อยนะทุกคน บุยบุยรอบอันที่สองอีปลาไหล เธอฉันกลัว
ปลาไหลหรืองูวะ
อิวปลาไหลอิวเธอ
มันกินได้ไหมอะ
ได้ปูเฮ้ยได้ปูมาด้วยได้ปูมาด้วย เฮ้ยทำไมอุดมสมบูรณ์นี่ปลาไหลค่ะทุกคนค่ะ
เออปลาไหลเดียวดม
โอ้ my god โอ้ my god พี่หนึ่งกลัวนะหนึ่งกลัวนะพี่หนึ่งกลัวอย่านะหนึ่งกลัว
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว เอ้ยได้สองตัวแล้วเอามา
เย้ได้ปูม้าสองตัวแล้วค่ะ เขาเรียกอะไรทุ่นอันที่สามอุ้ยเจออุ้ยได้ทั้งปูได้ทั้งนี้อีกแล้วอ่ะ
ได้ เดี๋ยวปูเสฉวนออก
หนึ่งเอาปูเสฉวนออกก่อน
ได้เอ้ยแต่ปูตัวนี้กินได้ เอ้ย
เจ็บอ่ะ นี่ค่ะ เจอปูแบบ อันนี้คือหอยอะไรอะคะพี่ นี่ปูเสฉวนเนี่ยค่ะ ปล่อยมันไป let's go
ปลาตะเภาเอาไปเป็นเหยื่อรอบต่อไปได้
ไหนมีปูแล้วก็มีปลาเหรอเลิศค่ะ
เอ๊
กินได้ไหมไม่รู้เนอะ
ปูหินเดี๋ยวให้ลูกน้องกิน
ปูหินเนาะโอเค นี่ค่ะ อันที่สามผลงานค่ะ ทุกคนค่ะมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มมากลางรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บ เธอฉันเก็บปลาได้ปะ ปลาตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะเนี่ย
เดี๋ยวต้องถามแม่จริงทำกับข้าวได้หรือจะทำเป็นปลาเหยื่อทำเป็นปลาเหยื่อครั้งต่อไปก็ได้
ทำแบบโอ๊ย พี่หนึ่งจะกระดือยอะ
มันลื่นๆนะ
จะกระดือยอะ <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขอโทษนะหนึ่งไม่ค่อยเป็นนะ หนึ่งว่าหนึ่งจับไม่ได้อะ
ว่าแล้วเชียว
ไม่เอาอะ พี่อย่าดูถูกหนึ่งนะหนึ่งตกใจอะ ลูก ชิบหายชิบหายโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะจับอย่างนี้ดีไหม ชิบหาย เอ้ยอย่าดูถูกหนึ่งนะทำได้ ปรากฏเลือดพุ่ง นี่ค่ะ ปลาเนี้ยไปทำกับข้าวได้ใช่ไหมจ๊ะ นี่ค่ะ นี่หนูมาอยู่ในกระมังนะครับ เฮ้ยหนึ่งทำไม่ได้แล้วอะนี่ค่ะทุกคนค่ะ เธอถ้าเธอทำได้เธอเอามาเลยจ้ะ จ้องจู้จู้ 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 สดเลยค่ะทุกคนค่ะยังดิ้นอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะแต่จริงๆถ้ามีถุงมือให้หนึ่งหนึ่งก็ทำได้นะ
ต้องระวังมันคมเหมือนกันนะ
หนึ่งไม่กลัว แล้วหนึ่งกลัวมันเลือดออกอะกลัวมันทิ่มมืออะ
ใช่ ต้องระวัง
ได้ไหม ติดตรงไหนนะเงี้ยงอะ ได้ไหมคะ
ได้แล้วจ้ะ
เย้มาใช้ในกระมังเลยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ หนึ่งก็อยากทำเป็นนะแต่หนึ่งไม่เก่งอ่ะ อุ้ยดิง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 
เหยื่อเห็นไหมเหยื่อยังอยู่ครบไม่พี่ตอนแรกพี่ตอนวางใหม่ๆอ่ะพี่โยนไปเลยแล้วเช้ามาเหยื่อก็ไม่เหลือ
โอ้ อ๋อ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  อ๋อทุกคนค่ะหนึ่งก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยไม่ถึงแล้วอ่ะ โอ้ย ที่มือยืดออกเลย
อุ้ย เดี๋ยวพี่ปลดเอง
หนูไม่จับเราได้ไหมอ่ะ
ได้
เงียว นี่ค่ะปูม้าของเรา เก็บกล้ามก่อนค่ะตัวดีเลยกล้ามอ่ะ ไหนยัง
โอเค
โอ้เธอถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เจ๋งตัวนี้ได้ใหญ่มากเลยทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อ ว่าออกไปแค่ไม่เกิน1 กิโลเนาะ
ใช่
ค่ะไม่เกิน1 กิโลจากหาดตาแหวนค่ะแล้วก็ได้ปูม้าค่ะ ปูม้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
แคลพอดหรือเปล่า
ไม่ใช่
ต้องหาใน Google แล้วล่ะ
นี่กับฉันได้ปูม้ากินแล้วนะทุกคนค่ะภารกิจ1 Eat Out the Mission นะคะสำเร็จแล้วค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะกินปูม้าค่ะปูม้านึ่งใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขออนุญาตนะคะหนูอย่ากัดดิฉันนะดิฉันก็มือใหม่เหมือนกันฉันได้ปูม้าแล้วทุกคนดีใจจังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะรอบนี้ได้ปูม้าอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะเห็นไหมเอ่ย
วิสลัดก้า
อุ๊ยมันสลัดกล้าม มันเป็นธรรมชาติของมันแหละอะเนี่ยค่ะ มันงอกมาใหม่ได้นะทุกคนค่ะไม่ได้ทรมานสัตว์นะเนาะเราซื้อเราเอามากิน โดยธรรมชาติค่ะสัตว์พวกนี้ค่ะเขาจะสลัดกล้ามเพื่อไอเนี้ยค่ะรักษาชีวิตให้เหยื่อไป
คราวนี้จับง่ายเลย
สนใจกล้ามเขาอะค่ะ กล้ามทุกตัวมันสลัดแล้วงอกใหม่ได้หมดนะเพราะว่าปูมันเป็นสัตว์ลอกคราบค่ะ นี่ค่ะปูม้าอีกตัวหนึ่งค่ะ very good ค่ะ นี่ค่ะผลงานของเรานะคะนี่ค่ะมีทั้งปูม้าตัวที่หนึ่งปูม้าตัวที่สองอันนี้เขาเรียกปูหินเหรอเธอ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ปลาอันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลาตะเภาครับอันนี้เหมือนแม่ชอบไปทำต้มแซ่บ ที่ใส่ใบกะเพราอ่ะ
เอาเหรอ ว้าวไม่น่าเชื่อค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เราออกไปจากหาดตาแหวนแค่ไม่เกิน1 กิโลเมตรค่ะเราก็ได้เนี่ยค่ะวัตถุดิบนะคะก็แสดงว่าที่หาดตาแหวนก็ยังอุดมสมบูรณ์นะคะทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีกุ้งหอยปูปลาให้พวกเรานะคะว้าวคือถ้าเมื่อวานเราเก็บรอบแล้วเราไปกินที่เกาะนี้คือแบบบรรยากาศแคมปิ้งแน่นอนเลยค่ะ
เนาะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนค่ะดิฉันแบบว่าก็ตามจริงๆอ่ะเรียวๆอ่ะเนาะ เนี่ยค่ะ
ทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นตามแผนเป๊ะ
อยู่ที่นู่นฉันกินแต่ไข่เจียวอยู่นี่ฉันจะกินปลากินปูให้เต็มที่เลยค่ะมื้อเที่ยงวันนี้ดีไหมก่อนปิดคลิปโชว์เมนูปู เมนูอะไรอย่างงี้ที่เราไปหามาให้คุณผู้ชมดูดีกว่าเนาะ เสียงปลาเหรอ
ใช่
ปลามันทุกคนได้ยินเสียงปลาไหม เสียงเหมือนกบเลย เฮ้ยนี่ตัวนี้นี่ เนี่ย เฮ้ยเสียงมันอะ ว้าวเพิ่งเคยรู้นะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ผลงานของพวกเรานะคะ นี่ค่ะ โอ้น้องหนูน้องปู ได้ทั้งปูแล้วก็ได้ทั้งปลาค่ะมื้อเที่ยงของพวกเราวันนี้ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากินน่ากินทุกคนค่ะว้าวนี่คือปูม้าทั้งหมดที่เรานั้นเนาะมีปูม้าแล้วก็มีปูอะไรด้วยคะ
ผู้หญิง
มีปูม้ามีปูหินค่ะหอมมากเลยทุกคนค่ะ นี่ค่ะโอ้สดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ
เพิ่งไปเก็บมาเลย
จับเมื่ อสายๆนะคะมื้อกลายมาเป็นมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ ว้าวว้าวว้าวน่ากินนะเธอ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมกับการกินปูม้าที่จับเองเนี่ย
เจ๋ง ก็ใครบ้าจะมีประสบการณ์จับปูม้าเองวะ ว้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแล้วก็ขออันนี้ด้วยได้ไหมขอที่แกะปูด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เย้น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ1 Eat Out the Mission ภารกิจอะไรนะหาวัตถุดิบเนาะวันนี้ได้เป็นปูม้าค่ะ
เอาปูหินไปลองชิมสักตัวหนึ่ง
ตัวเล็กๆเขาเรียกว่าปูหินนะคะทุกคนค่ะอันนี้หนึ่งก็ไม่เคยทานเหมือนกันแต่เขาบอกว่ากินได้ค่ะ โอเคค่ะมื้อเที่ยงของเราน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ
ลองกินได้
very good ค่ะ ทุกคนคะนี่ปูที่พวกเราไปหามาจากทะเลนะคะนี่กลายเป็นปูนึ่งร้อนๆแล้วค่ะแท้ๆทุกคนค่ะมาเรามาลองชิมกันนะคะทุกคนค่ะเรากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะว้าวกินคู่กับข้าวนะคะถ้าได้ข้าวผัดนี่จะดีมากเลยนะทุกคนค่ะมาอันดับแรกมากินพร้อมกันทุกคน มานี่ค่ะ เอาตัวไหนก็ได้นะ อันนี้เขาเรียกว่า อันไหนตัวใหญ่เหรอนี่เหรอ ตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าตัวผู้เพราะมันมีตัวตะปิ้งตรงนี้ค่ะแหลมๆเป็นตัวผู้นะ ลองไหมลองสอนคุณผู้ชมแกะปูไหมให้แบบว่ากินยังไงให้มันหมดนะคะอันนี้อันดับแรกเราเอาตัวนี้ก่อนออกก่อนตะปิ้งออกก่อนเธอเอากินได้เลยแล้วก็ลอกกระดองออกนะคะทุกคนค่ะ3 2 1อุ้ยร้อนๆมือเลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็กินได้นะคะมันเป็นมันค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ อันดับแรกนะคะ สังเกตไหมตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่านมของมันค่ะเป็นฟองน้ำตรงนี้ค่ะ ตัวนี้กินไม่ได้นะคะทุกคนค่ะถ้ากินแล้วมันก็จะปวดท้องมวนท้องนะคะทุกคนค่ะเราออกค่ะนี่ค่ะออกอย่างนี้นะ เธอมันน่ากินน่ากิน นี่ค่ะเอาออกก่อนนะนี่พยายามให้กล้องดูค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาตรงปากออกด้วยนะถือดือ ถือดือ นี่ค่ะ ออกหมดแล้ว หลังจากนั้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่งค่ะ ใช้เทคนิคอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้มือนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แต่ นี่ค่ะวู้มันน่ากินมากเลย มันน่ากินมากเลยทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาเอาด้านไหนดีด้านนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นก้าม ตรงนี้เป็นอะไรนะคะ กันเชียงเหรอเขาเรียกอะไรนะคะเป็นขาขาขาแล้วก็กันเชียงค่ะ เราพยายามเอาสัก หนึ่งกันเชียงกับหนึ่งขา นะคะ นี่ค่ะ จับแยกนะ จับแยกนะ แล้วเราก็จะ แบ่งครึ่งค่ะ นี่นะเธอ หนึ่งกันเชียงกับหนึ่งขา แล้วก็สองขาตรงนี้นะคะ อันนี้ก้ามอันนี้หลุดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ มันจะทำให้ได้เนื้อกันเชียงสวยมาก ตัวใหญ่มาก แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆ นี่ค่ะ ใช้แรงนิดนึงนะ ดึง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  นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ดึงขาออกค่ะ อุ๊ยร่วง นี่ค่ะ แล้วเราก็แกะ นี่ค่ะ เฮ้ยมันต้องสดแน่ๆเลย มันต้องหวานมากๆแน่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่เดี๋ยวฉันเตรียมแกะไว้ก่อนดีกว่า อันเมื่อกี้นะคะ ขาที่คู่กันเมื่อกี้ค่ะ ก็มีเนื้อเหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ทุกคนค่ะหลายๆคนนะคะ เนี่ยเนาะพี่เนาะ ตรงเนี้ย เนาะ กินได้หมดทุกอย่างเลย ใช่ นี่ค่ะ แกะนี้นะคะ แกะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันกินได้นะ นี่เห็นไหมกินได้หมดทุกตรงทุกส่วนทุกใดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ วิธีปอกนะคะ อันดับแรกค่ะ เราแกะตรงนี้ก่อน ด้านบน อันนี้ติดกับตัวนะ ด้านบนนะ แกะพยายามแกะก่อน แกะให้หลุดไปเลยก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ ส่วนตรงนี้ให้แกะพอแบบว่าเป็นรอยอะค่ะ ไม่ต้องแกะให้หลุดนะ จิกค่ะ ใช้เล็บจิกค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย นะคะจิกนะ จิก ดิฉันไม่ได้หักนะ ฉันจิกให้เป็นรอย โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ แล้วเราก็พยายาม ดึงมันออกมา ออกมาแล้วค่ะ เมื่อกี้หนึ่งแอบขี้โกงจิกตรงนี้ให้มันหลุดง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมกินได้หมดทุกตรงเลยค่ะ มามามาหนึ่งพร้อมแล้วเราลองชิมกันนะคะทุกคนค่ะ ภารกิจหนึ่ง Eat Out the Mission ไปแคมปิ้งไปหาปูเฮ้ยหาปูสำเร็จนะแต่แคมปิ้งกินได้แค่ไข่เจียวค่ะ ตัวนี้ค่ะ ว้าวชิมกับน้ำจิ้มนะเธอมากินพร้อมกันเร็ว มา นี่กรรเชียงปูมา ชน ชนค่ะ
แน่นๆเลย
ชิมค่ะ3 2 1
อืม หวานมาก
โอ
อืม้ อื
อร่อยอ่ะ
ม
ไม่สดได้ยังไงดิฉันไปสาวมาเอง อันนี้ค่ะ เห็นไหมกินได้หมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย กินให้หมดค่ะหามายากหามาลำบากค่ะทุกคนค่ะ ขนาดเนื้อหายังอร่อยเลยค่ะ เนื้อหวานมากเนื้อแน่นแน่นแบบ 100% อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อดีมาก ทุกคนค่ะดิฉันขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ ใครนะคะแบบว่าเปิดมาตอนดึกๆนะคะเห็นพวกเรานะคะนี่ได้กินปูอย่างนี้นะคะหาอะไรอร่อยๆในตู้เย็นนะคะมากินพร้อมๆเราค่ะนี่มีมันปูด้วยนะ เราได้มาทั้งหมดกี่ตัวนะ
สี่ตัวปล่อยไปตัวหนึ่ง
3 ตัว total คือ3ตัวค่ะแต่มีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นไอเนี่ยตัวเมีย
ปูไข่นอกกระดองไข่ด้วยนะ
ไข่นอกกระดองด้วยเราก็เลยปล่อยมันเอาไว้ให้มันเป็นขยายพันธุ์ต่อค่ะเราจะได้มีปูม้าสดๆนะคะให้กินกันค่ะนี่เดี๋ยวฉันขอแบบว่าจกปู <laughs> ขอโซยปูก่อนค่ะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงดิฉันมาปิดคลิปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนขามาสอนแกะปูอีกรอบหนึ่งค่ะเมื่อกี้ซีกที่แล้วเนาะมาอีกซีกหนึ่งค่ะ เราจะหยิบตัวนี้นะคะ1กันเชียงกับ1ขานะคะแต่ตัวนี้มันหลุดไปแล้วจำไม่ง่ายว่า1กันเชียง1ขาค่ะแล้วเราก็ ใช้นิ้วอย่างนี้ค่ะแกะตรงนี้นะคะ ระหว่าง1กันเชียงกับ1ขาตรงนี้นะคะแกะค่ะ มันจะได้เนื้อกันเชียงที่สวยมาก นี่ค่ะจะได้แบบอย่างนี้นะคะนี่ที่ถูกต้องจะต้องเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็ แกะขา1ขาที่อยู่ข้างออกค่ะ จะได้เนื้อที่ใหญ่ขึ้นมากว่าปกตินะคะ นี่ ในทุกคนค่ะแกะค่ะ นี่ ฉันเคยไปถ่ายรายการนะคะหนึ่ง Eat Out ค่ะ แล้วก็มีคุณลุงที่เป็นแบบว่าโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สอนให้ค่ะ ว่าแบบว่าให้แกะยังไงให้ได้แบบว่ากรรเชียงปูสวยๆแบบนี้ค่ะ โอ้ทุกคนน่ากินไหม น่ากินสุดๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวฉันจะกินคำโตๆเลยนะ กินแล้วนะ 3 2 1 ชิมค่ะ ไม่ต้องบรรยาย อร่อยจริง very good ค่ะ แล้วก็อย่างที่หนึ่งบอก ขาอย่างเงี้ย ใครทิ้งหนึ่งตีตายเลยนะทุกคนขา เดี๋ยวเราจะจิกตรงนี้ออก ไปเลยนั่นนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะ จิกตรงนี้ออกอะไรทิ้งไปเลย แต่ตรงเนี้ย ให้จิกพอเป็นแบบว่า เนี่ยค่ะ ระหว่างตรงเนี้ยค่ะ
ให้เราบีบเลยก็ได้
เนี่ยค่ะ ให้จิกเป็นพอแบบว่าให้มันเป็นรอย ไม่ใช่หักเลยนะ จิกพอเป็นรอยค่ะทุกคนค่ะ แป๊บนึงนะ ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่หนึ่งพยายามจะทำให้ทุกคนเห็นนะคะ นี่ค่ะ แต่นะ ได้หรือเปล่าวะ ว้ายทุกคน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เอ้า หลุด
ได้บีบเอา
จิกเยอะไปหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ กินได้หมดเลยทุกคนค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ very good ค่ะ อร่อยว่ะเนาะ
อร่อยเป็นพิเศษด้วยที่จับเองด้วยนะ
เดี๋ยวกินด้วยกันนะ นี่ขอของหนึ่งหรือของพี่เนี่ย
ไม่ของพี่กินหมดแล้ว
เหรอ หนึ่งให้พี่กินก้ามหนึ่ง
ไม่
ไม่กินก้าม
พี่กินแกงนี่ไม่อิ่มแล้ว
นี่ค่ะ
กินเลยกินเลยกินเลยเดี๋ยวพี่แกะกล้ามให้นะมา
แกะให้หน่อย ต้องแกะก้ามให้นะคะ นี่ค่ะ มันปูน่ากินไหมคะ ฟิน ฟินค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อาจเขาเรียกอะไรทริปนี้อาจจะแบบอุปสรรคอะไรนิดนึงเนาะแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะทุกคนนะ
ไม่นิดนะเยอะอยู่เหมือนกัน
ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะได้กินปูอร่อยอร่อยค่ะ
ทุกอย่าง
เราได้ปิกนิกสวยๆด้วยเนาะได้พาหมาไปเที่ยวด้วยเนาะ ไข่เนาะช่างสรรหาเนาะ จับปูกินที่เกาะล้านเองปิกนิก ขอบคุณค่ะ อร่อย อู้นี่ก้ามปูค่ะ น่ากินชิมค่ะ3 2 1 อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแกะปูคล่องตอนโควิดนี่แหละ ได้เกือบทุกวัน
ฉันสั่งข้าวผัดหมูมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนขาอิ่มหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรากินมื้อเที่ยงนะคะ เป็นปูม้าที่พวกเราจับมาได้ค่ะ จากลอบดักปูนะคะ เราทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ แล้วเราก็มาทิ้งไว้ตรงหน้าหาดตาแหวนนะคะ ที่แบบมีทัวร์ลงเยอะๆ มีสปีดโบ๊ทเยอะๆค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะทุกคนค่ะ เราวางไว้ทั้งหมด 10 รอบนะคะ ก็คือ 5 จุดนะคะ ตำแหน่งที่แบบได้ปูเยอะคือตำแหน่งที่อยู่ใกล้ชายฝั่งค่ะ อยู่ไกลๆน้ำลึกอะค่ะ ไม่ค่อยแบบว่ามีปูค่ะ แล้วก็ได้ปลาด้วยนะ แล้วก็มีปูหิน ปูม้า แล้วก็เราได้อย่างนี้ด้วยค่ะ ปูเสฉวนด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ แต่เราก็ปล่อยไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อสักครู่ตอนที่เราดักลอบค่ะ ได้ปลาไหลด้วยนะ แต่หนึ่งกินไม่เป็นค่ะทุกคนค่ะ เราก็เลยปล่อยไปค่ะ ส่วนปูม้านะคะ ที่มีไข่ด้านนอกกระดองนะคะ เราก็ปล่อยเขาไปค่ะ ให้ไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ คนเกาะล้านนะคะ จะได้มีปูม้าอร่อยๆกินกันเยอะๆค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เรานะคะออกเดินทางจากหาดตาแหวนนะคะ ที่เกาะล้านนะคะ ตอน 4 โมงเย็นของเมื่อวานค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปหา location แคมปิ้งนะคะ ไปหาพวกฟืนค่ะ ไปหาพวกไม้เศษกิ่งไม้นะคะ เพื่อแบบว่าก่อกองไฟค่ะ เพราะเราจะไปนอนกันใช่ไหมกองไฟมันก็ต้องไล่ยุงไล่แมลงให้เราใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ประกอบอาหารด้วยค่ะ แต่ใช่ว่าเราจะไม่ได้มีแผนสำรองค่ะ แล้วก็มีพวกเตาแก๊สปิกนิกหรืออะไรพวกนี้ค่ะติดไปด้วยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนะคะโชคร้ายนิดนึงค่ะ ที่แบบคลื่นลมแรงมาก เราไม่ได้หาวัตถุดิบอะไรได้จากท้องทะเลช่วงนั้นเลยค่ะ แต่เราก็มีเวลานะคะได้แบบว่าหุงข้าวค่ะ แล้วก็ไปวางลอบดักปูค่ะ แล้วก็นี่ค่ะมาเก็บเมื่อสายวันนี้เองค่ะ แล้วก็ใครนะคะชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนึ่งด้วยค่ะสำหรับรายการ1 Eat Out the Mission ค่ะ ภารกิจของหนึ่งนะคะ ได้แคมปิ้งค่ะสำเร็จค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ Survivor ค่ะ แล้วก็ใครอยากตามรอยก็ลองดูนะคะหนึ่งจะค่อนข้างอธิบายละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญได้หาปูม้าสดๆด้วยค่ะ ด้วยลอบดักปูราคาแค่ 40 บาทค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้กินอิ่มค่ะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้หนึ่งขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งด้วยนะกิ๊งกิ๊งลาจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย love you บ๊ายบาย love you ค่ะ